ความเจ็บปวดจากคู่ชีวิตแท้จริงคือ บททดสอบแห่งบารมี คนที่คุณรักที่สุด กลับเป็นคนที่ทำร้ายคุณเจ็บที่สุด คุณภาวนาขอความสงบ แต่กลับได้ยินแต่คำพูดที่บั่นทอนจิตใจ คุณมอบความเมตตา แต่กลับได้รับความโกรธเกรี้ยวตอบแทน นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นี่คือเจ้ากรรมนายเวรที่มาในร่างของคู่ชีวิต เขาไม่ได้มาเพื่อผูกเวร แต่เขามาเพื่อปลดเวร เขาไม่ได้มาเพื่อทำลาย แต่เขามาเพื่อสร้าง เขาคือมารที่ธรรมชาติส่งมาทดสอบคุณโดยเฉพาะ ทดสอบขันติ ว่าคุณจะอดทนได้ถึงขีดสุดหรือไม่ ทดสอบเมตตา ว่าคุณจะยังให้อภัยได้ แม้ในวันที่คุณเจ็บปวดที่สุด เขาคือบทเรียนที่ยากที่สุด และคือครูใหญ่ที่สำคัญที่สุดในชีวิตคุณ เพราะการก้าวข้ามคนที่ทำร้ายเราได้ด้วยใจที่สงบ คือการยกระดับบารมีที่แท้จริง